วันนี้มาพับหมีกันค่ะ เราใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับตามไปเลยนะคะ พับครึ่งนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ พับครึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับครึ่งนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับครึ่งของครึ่งนะคะ พับตามกันเลยนะคะ พับแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพับกระดาษขึ้นไปด้านบนในมุมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พับให้ถึงมุมนะคะ พับแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งนะคะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพับกระดาษด้านบนตรงนี้นะคะ ให้ลงมานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพับหูทั้งสองข้างลงมานะคะ พับมาให้ถึงตรงมุมของกระดาษเลยนะคะ ลงมาด้านล่างเลยถึงมุมกระดาษนะคะ ทั้งสองฝั่งนะหลังจากนั้นนะคะ พลิกอีกฝั่งหนึ่งมานะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วพับกระดาษด้านล่างนะคะ ขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็พลิกไปด้านอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ กระดาษในรูปของหมีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำตาแล้วก็ทำปากของหมีค่ะ คุณแม่ใช้ปากกาสีดำนะคะ มาทำจมูกของหมีนะคะ แล้วก็จะคุณแม่มี ตานะคะที่เป็นสำเร็จรูปนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีตาที่เป็นสำเร็จรูปเราก็สามารถใช้ สีดำนะคะเมจิกสีดำ วาดเอาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะจะเป็นตานะคะสำเร็จรูปที่เรามีอยู่นะ เดี๋ยวเราติดกาวแล้วก็เอามาติดได้เลยค่ะ ก็จะเป็นตาของหมีนะคะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ใครที่ไม่มีก็ใช้ ปากกาเมจิกสีดำได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องหมีของเรานะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะทำง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานในการพับเนาะเอาไว้ ให้น้องๆเด็กๆเล่นกันนะคะ หรือว่าพับเป็นสื่อการสอนก็ได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ